รูปทรงของรถก็จะได้แบบนี้ อ่าสั่งของจากผมไปไม่ต้องห่วงนะครับ ผมให้คำแนะนำแบบเต็มรูปแบบนะครับ ไม่มีกั๊กแน่นอน ขัดบิ้วสภาพทำสีใหม่ ทำเต็มที่นะครับ เท่าที่จะทำได้แบบงาน handmade สไตล์ Y ทู เค วิบากบ้านนะครับ ถ้าชื่นชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับสำหรับที่เห็นอยู่นี้เป็นรุ่น Honda msx หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซี ซี จัดทรงวิบากลุยสวนสไตล์ Y ทู เค วิบากบ้านๆครับ คลิปนี้จะเป็นการรีวิวชิ้นส่วนรอบคันแบบละเอียดครับ ชุดขอบล้อยาง ชุดโซ่สเตอร์ ชุดสี ชุดเปลือกแฟริ่ง เปลือกถังเบาะครบชุดแบบนี้ ชุดท่อไอเสีย ชุดแฮนด์วิบาก ชุดโช้คหน้าอะไรต่างๆ มาดูกันนะครับว่าชิ้นส่วนต่างๆ เป็นรุ่นไหนขนาดไหนอย่างไรบ้าง ก่อนรับชมก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ทุกช่องทางนะครับ ไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook TikTok Y ทู เค วิบากบ้านๆหลากหลาย รูปแบบในการนำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ชม มาเริ่มกันที่ชุดสีชุดเปลือกแฟริ่งครบชุดแบบนี้ เปลือกถังเบาะ เป็นรุ่น crf นะครับ โครงสร้างเป็นโครงสร้างเดิมของ msx ทำการขึ้นโครงใหม่ นะครับสำหรับท่านผู้ชมที่พลาดชมคลิปปั้นก็ย้อนกลับไปชมได้บนแถบหน้าจอสีขาวที่เริ่มอันนี้นะครับ กดเข้า playlist ไว้แล้วจบคลิปนี้ค่อยกลับไปย้อนชม หรือกดเข้าไปที่คอมเมนต์แรกผมจะแปะลิงก์การปั้น คันนี้เอาไว้นะครับสำหรับท่านผู้ชมที่สนใจนะครับ ดูคลิปแล้วเป็นแนวในการปั้น ก็สามารถสั่งซื้ออะไหล่นะครับ สั่งซื้ออะไหล่ชุดแต่งรอบคันแบบนี้นะครับ มีครบชุด แบบรอบคันจบๆแบบนี้จากผมไปนะครับ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ที่แฟนเพจ Facebook Y ทู เค วิบากบ้านๆสำหรับท่านผู้ชมที่ชมใน Facebook ก็สามารถทักข้อความเข้ามาสอบถามได้เลยครับสำหรับท่านผู้ชมที่ชมใน YouTube ก็สามารถกดเข้าไปที่ลิงก์นะครับลิงก์ Facebook ผมจะแปะลิงก์เอาไว้ที่ใต้คลิป นะครับ ติดต่อสอบถามเข้ามาสำหรับชุดแต่งชุดอะไหล่รอบคันครับ สำหรับชุดสีชุดเปลือกแฟริ่งชุดนี้นะครับ มันจะมีขนาดที่ไซส์ไม่เล็กและก็ไม่ใหญ่
Okay.
ความยาววัดจากปลายล้อหน้าถึงปลายล้อหลังยาวอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเซนติเมตรความสูงวัดจากที่นั่งคนขับ นะครับ วัดจากกลางเบาะที่นั่งคนขับจนถึงพื้นดิน สูงอยู่ที่แปดสิบห้าเซนติเมตร มีขนาดที่ไม่เล็กและไม่ใหญ่นะครับ สามารถขับขี่ได้คล่องตัวไม่ว่าผู้หญิงหรือผู้ชายตัวเล็กตัวใหญ่สามารถขับขี่ได้ใน วิบากไซส์นี้ครับ ตัวถังน้ำมันจะจุได้ที่สี่ลิตรเหลือๆสบายๆนะครับ ชุดสีชุดเปลือกแฟริ่งที่สั่งไปจะได้ครบชุดนะครับ เปลือกถังเบาะครบชุดแบบนี้ แต่ตัวเบาะอันนี้ผมจะเสริมเป็นผ้าปูเบาะแบบนี้นะครับสำหรับผ้าหุ้มเบาะนะครับ ถ้าสนใจก็สามารถสั่งออเดอร์เข้ามาได้เช่นเดียวกันครับ โอเค สติกเกอร์นะครับ มาดูที่สติกเกอร์เห็นไหมครับ จะเป็นสติกเกอร์ แบบหนาทนทานนะครับ มีความเงางามนะครับ แค่ล้างขัดนิดหน่อย นะครับ ก็เงางามแล้ว อันนี้เป็นคราบน้ำนะครับ ที่ทำการล้าง ล้างเช็ดก็เงานะครับ แบบนี้หนาทนทานมันจะเป็นผืนใหญ่นะครับ ผืนใหญ่ปิดทับ ชุดสีชุดเปลือกแฟริ่งแบบนี้เลยนะครับสามารถยืดอายุการใช้งานของชุดสีได้นะครับ ป้องกันรังสี ยู วี ได้ดีมากดีเยี่ยมนะครับโอเคสติกเกอร์สามารถ สั่งออเดอร์นะครับ ใส่ลวดลายมีลวดลายให้เลือกสรรมากมายนะครับ ใส่เบอร์ที่ชอบได้นะครับ เบอร์อะไรที่เป็นมงคลหรือชื่นชอบก็สามารถระบุใส่เข้าไปได้ สำหรับชุดสติกเกอร์ มีมากมายหลายรุ่นนะครับไม่ว่าจะเป็น ที ที อาร์ crf เค ที เอ็ม นะครับรุ่น ซี ซี ต่างๆก็สอบถามเข้ามาได้ครับ มาต่อกันที่ชุดขอบล้อยาง ขอบล้อหน้าเป็นขอบสิบเจ็ดขอบล้อหลังเป็นขอบสิบเจ็ดหน้าตัดขนาดเท่าไหร่ติดต่อสอบถามเข้ามานะครับเบอร์ซี่ลวดหน้าหลังขนาดเท่าไหร่เหมาะสมกับดุมของ msx แบบนี้เน้นย้ำนะครับดุมหน้าและดุมหลังเป็นดุมเดิมของ msx ครับ ขนาดยางนะครับขนาดไหนถึงจะได้สเปคนี้เบอร์นี้และ ทำการปั้นได้รูปทรงแบบนี้ติดต่อสอบถามเข้ามาครับสำหรับท่านผู้ชมที่อยากจะสนับสนุนกันนะครับขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงมาดูที่ ชุดสวิงอาร์ม สวิงอาร์มที่เห็นอยู่นี้เป็นสวิงอาร์มเดิมของ msx นะครับทำการต่อยืดออกมานะครับก่อนที่จะทำการต่อยืดด้วยต่อต่อสวิงอาร์ม Y ทู เค วิบากบ้านผมทำการตัดออกไปก่อนนะครับทำการตัดออกไปและต่อออกมานะครับตัดออกไปกี่เซนติเมตรกี่นิ้วนะครับติดต่อสอบถามเข้ามาจะได้รูปทรงแบบนี้นะครับจะไม่สั้นและไม่ยาวจนเกินไปนะครับรูปทรงของรถก็จะได้แบบนี้ อ่าสั่งของจากผมไปไม่ต้องห่วงนะครับผมให้คำแนะนำแบบเต็มรูปแบบนะครับไม่มีกั๊กแน่นอนเน้นย้ำนะครับชุดต่อต่อสวิงอาร์มแบบนี้สามารถสั่งออเดอร์ได้เช่นเดียวกันนะครับที่แฟนเพจ Facebook Y ทู เค วิบากบ้านสามารถนำไปต่อกับสวิงอาร์ม Panasonic Tena เจ อาร์ Speed Dash แอล เอส Tiara Smile Cool หรือรุ่นต่างๆนะครับสอบถามเข้ามานะครับ ต่อต่อสวิงอาร์มยาวสามนิ้วแผ่นปิดนะครับแผ่นปิดรูแกนเดิมสำคัญนะครับปิดรูแกนเดิมเพื่อไม่ให้เศษหินดินฝุ่นเข้าไป เข้าไปที่สวิงอาร์มและไปกัดกร่อนเกิดสนิมข้างในนะครับเพิ่มความหนาทนทานแบบนี้ให้กับปลายสวิงอาร์มอีกทีหนึ่งชุดแกนล้อนะครับใช้แกนเดิมไม่ได้เพราะว่าทำการต่อสวิงอาร์มสเต็ปใหม่ในแบบนี้ก็จะต้องใช้แกนล้ออันใหม่นะครับเป็นของรุ่นอะไรติดต่อสอบถามเข้ามาครับทำการขัดบิวสภาพทำสีใหม่ทั้งคันเน้นย้ำอีกทีครับเป็นชุดเบรกเดิมของ msx มาดูที่ตัวโช้คหลังนะครับตัวโช้คหลังก็เป็นโช้คเดิมของ msx คันนี้ผมทำการขัดบิวสภาพทำสีใหม่นะครับและสำหรับตัวบังโคลนท้ายนะครับที่เห็นอยู่นี้ อ่าจุดนี้มันจะสั้นมันจะมาจบแค่แค่ตรงโซนโซนนี้นะครับผมก็เลยเสริมแป้นเหล็กตัวนี้เข้าไปนะครับเพื่อป้องกันเศษหินดินโคลนนะครับที่มันจะเข้าไป ในตัวระบบในตัวเครื่องเข้ามาในส่วนนี้นะครับในโซนนี้มันจะกระเซ็นเล็ดลอดเข้าไปได้นะครับแล้วก็ป้องกันส่วนหนึ่งก็คือเศษหินดินทรายอะไรที่มันจะไป กวนระบบแกนช่องยุบของโช้คได้ในระดับหนึ่งนะครับ ก็ถือว่าดีนะครับเสริมเข้าไปก็ ถือว่าใช้งานได้ดีนะครับโอเค และจุดพีคก็มาดูที่ตรงนี้นะครับตัวพักเท้านะครับพักเท้าหลังผมทำการตัดออกไปนะ นะครับพักเท้าหลังของ msx เนี่ยมันจะยาวออกมานะครับยื่นออกมาเป็นพักเท้าหลังคนนั่งคนซ้อนนะครับผมก็ทำการตัดออกไปนะครับเพราะมันดูเปิ่นๆดูเกณฑ์ๆยังไงไม่รู้นะครับอันนี้ความ รู้สึกส่วนตัว ตัวพักเท้าก็ถอดออกแล้วก็ใส่พักเท้าวิบากแบบพับได้แบบนี้เข้าไปนะครับทำการตัดเจียนะครับ ตัดเจียข้างใน ตัวนี้ตัวพักเท้าตัวนี้นะครับ ตัดเจียข้างในเพื่อใส่เข้าไปได้ นะครับ การตัดเจียก็ ติดต่อสอบถามเข้ามานะตัวเครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ msx หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซี ซี เน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ไม่มีการอัปเกรด ซี ซี แต่อย่างใดพิเศษแต่อย่างใดนะครับทำการคว้านฟิตตามสเต็ปมันหลวมมันมีควันก็คว้านฟิตไปตามสเต็ปธรรมดานะครับ ไม่ได้เพิ่มอัปเกรด ซี ซี แต่อย่างใดนะครับ
Okay.
นะครับขัดบิวสภาพทำสีใหม่ ทำเต็มที่นะครับ เท่าที่จะทำได้แบบงาน Handmade Style Y ทู เค วิบากบ้านนะครับ ถ้าชื่นชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับ ฝากด้วยนะครับสำหรับ YouTube Facebook TikTok Y ทู เค วิบากบ้านย้ำอีกครั้งหนึ่ง โอเคครับชุดท่อไอเสียอ่าแบบนี้ อ่าสวยงามครับเป็นท่อสแตนเลสแท้นะครับ ทั้งลำเลยนะอ่า ทั้งใบแบบนี้นะครับทั้งเส้นมาเลยแบบนี้เป็นสแตนเลสมานะครับปลายท่อ เอฟ เอ็ม เอฟ นะครับปลายสแตนเลสแบบนี้นะครับ เข้ารูปแบบนี้เลยนะครับยึดเข้าไปที่ตัวโครงด้านหลังด้านท้ายนะครับไปดูที่คลิปปั้นนะท่านผู้ชมที่พลาดคลิปปั้นก็ย้อนกลับไปชมนะครับในการติดตั้ง ตรงรุ่นนะครับซื้อมาจับใส่เข้าไปได้เลยนะครับติดต่อสอบถามเข้ามาครับ ที่แฟนเพจ Facebook Y ทู เค วิบากบ้านมีหลากหลายนะครับสำหรับเครื่องยนต์ ทู ที และสี่จังหวะนะครับสองจังหวะและสี่จังหวะมีนะครับท่อไม่ว่าจะเป็นท่อโซนิกท่อหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับเวฟหนึ่งร้อยยี่สิบห้าหรืออะไรต่างๆก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับพร้อมส่งสำหรับที่นี่ Y ทู เค วิบากบ้านครับนะครับเก็บทุกจุด หัวน็อตทุกจุด นะครับตัวเครื่องยนต์นะครับเก็บสภาพทำสีใหม่ทุกจุด อ่าให้เหมือนเป็นสภาพได้รถใหม่ นะครับทุกจุดแบบนี้ไฟชุดไฟที่เห็นอยู่นี้เป็นชุดไฟเดิมของ msx คันนี้นะครับไม่ได้ทำการปรับปรุงเติมแต่งอะไรสักอย่างนะครับ มาจุดที่พีคที่สุดก็คือนี่ที่เห็นขาวๆตรงนั้นเป็นแป้น รูน้ำมันนะครับ ตรงนี้ใส่น้ำมันเข้าไปที่ปั๊มติ๊กปั๊มติ๊กที่เห็นอยู่นั้นนะครับเป็นปั๊มติ๊กแบบนอกถังนะครับปกติ msx มันจะเป็นหัวฉีดเครื่องยนต์หัวฉีดปั๊มติ๊กจะลอยอยู่ในถัง แต่อันนี้ผมต้องการแปลงใหม่นะครับ ใช้ปั๊มติ๊กแยกนอกถังแบบนี้ นะครับเป็นรุ่นไหนแบบไหนอย่างไร ติดต่อสอบถามเข้ามาครับสำหรับปั๊มติ๊กเพื่อแปลงใส่กับ msx พร้อมวิธีการแปลงนะครับมีคลิปวิธีการแปลงละเอียดตั้งแต่เริ่มจนถึงจบผมไม่มีกั๊กอยู่แล้วนะครับบอกทุกจุดสายไฟใช้สีอะไรเส้นไหนกี่เส้นนะครับบอกหมดเพียงแค่ติดต่อสอบถามสั่งออเดอร์สินค้าจากผมไปนะครับรับรองว่าผู้ชมทำตามได้แน่นอนนะครับติดขัดตรงไหนโทรมาสายตรงมาที่ผมสอบถามได้ทุกจุดครับ ต่อที่ชุดกรองอากาศนะครับก็เป็นกรองอากาศเดิมนะครับแน่นอนอยู่แล้วเครื่องยนต์ ทุกรุ่นทุกแบบทุกสไตล์ไม่ว่าคาบูหรือหัวฉีดนะครับถ้าเป็นกรองอากาศแบบเดิมมันจะดีที่สุดเป็นมิตรต่อเครื่องยนต์ที่สุดนะครับป้องกันเศษหินดินฝุ่นที่จะเข้าไประบบเผาไหม้ ดีที่สุดนะครับลุยน้ำได้สบายนะครับแบบนี้ อ่ะผ่านครับมาดูที่ชุดอ่าดุมหน้าดุมหน้านี่ย้ำว่าเป็นดุมหน้าเดิมของ msx ทำการขัดสภาพบิ้วทำสีใหม่นะครับตัวดิสเบรกก็เป็นของรุ่นนี้นะครับ msx บิวสภาพทำสีใหม่เช่นเดียวกันนะครับทั้งคันเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่ง ปั๊มเบรกหน้าก็เป็นตรงรุ่นนะครับแต่เบิกใหม่แบบนี้ใส่เข้าไปจบ โช้คหน้าเป็นโช้คเดิมของ msx นะครับ ทำการต่อนะครับทำการต่อแกนเดิมมันจะสั้นนะช่วงยุบมันจะสั้นนะครับทำการต่อแกนนะครับต่อแกนข้างในนะครับแกนในแถวๆนี้นะครับตัวต่อ โช้ค msx ก็ติดต่อสอบถามเข้ามานะครับพร้อมวิธีการแปลงพร้อมวิธีการต่อนะครับมีแจ้งหมดครบที่นี่ Y ทู เค วิบากบ้านครับความยาวโดยรวมของโช้คเมื่อวัดหลังจากการต่อจะยาวอยู่ที่ เจ็ดสิบห้าเซนติเมตรที่ท่านผู้ชมเห็นนี้นะครับจะยาวอยู่ที่ เจ็ดสิบห้าเซนติเมตรทรงรถมันจะได้พอดีไม่สูงและไม่ต่ำจนเกินไปนะครับ ส่วนตัวกาดโช้คนะ เน้นย้ำนะครับตัวต่อสวิง <laughs> ตัวต่อโช้คนะครับอย่าลืมนะครับติดต่อสอบถามเข้ามานะครับโอเค มาดูที่กาด โช้ค msx เดิมมันจะไม่มีมานะอ่าอันนี้ทำการแปลงใส่เข้าไปนะครับซ้ายขวา แปลงขายึด นะครับ ท่านผู้ชมที่สนใจนะครับสั่งออเดอร์เข้ามาได้นะครับผมมีวิธีการแปลงขายึดนะครับมันจะไม่มี นะครับตามท้องตลาดทั่วไปจะไม่มีขายนะครับสำหรับขาแปลงแบบนี้ นะครับแปลงยึดเข้าไปแน่นหนาถาวรแน่นอนนะครับแข็งแรงทนทาน นะโอเคผมทำการออกแบบเองนะครับสำหรับตัวยึด ตัวกาดโช้ค คู่นี้ ติดต่อสอบถามเข้ามาครับโอเคโช้คหน้าเดิม msx โช้คหลังเดิม msx ตัวต่อสวิงอาร์ม Y ทู เค วิบากบ้านๆและการ ปั้นวิบาก สไตล์ Y ทู เค วิบากบ้านๆแบบนี้จะลุยงานไปไร่ไปสวนลุยงานหนักได้มากน้อยแค่ไหนเราไปพักชมคลิปทดสอบเจ้าคันนี้เล็กๆน้อยๆแล้วกลับมาพูดคุยถึงชิ้นส่วนอื่นกันต่อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ Y ทู เค วิบากบ้านต่อไปครับไปรับชมคลิปทดสอบกันเลย Let's go.
ลุยกันเลย Let's go.
จะต้องทำการเบิกใส่ใหม่นะครับสำหรับสายเบรกอันนี้ยาวอยู่ที่เท่าไหร่นะครับติดต่อสอบถามเข้ามาครับ ปั๊มเบรกปั๊มน้ำมันเบรกบนเป็นปั๊มเดิมของ msx มือเบรกเป็นมือเบรกแต่ง มือคลัตช์เป็นมือคลัตช์แต่ง สวิตช์แฮนด์นะครับอ่าก่อนที่จะพูดถึงสวิตช์แฮนด์มาดูที่แฮนด์ก่อนแน่นอนอยู่แล้วนะครับสำหรับแฮนด์วิบากมันจะต้องกว้างนะครับเพื่อเหมาะสมในการ control นะครับทำให้ control รถง่ายขับขี่สะดวกสบายนะครับไปไร่ไปสวนได้สบายนะครับคล่องตัว เมื่อท่านผู้ชมสั่งไปนะครับจะได้ตัวแฮนด์นะครับเป็นแฮนด์ ความกว้างของแฮนด์เนี่ยจะอยู่ที่ยี่สิบสองมิลนะครับยี่สิบสองมิลนะ อ่าได้ตัวบาร์แฮนด์นะครับ ตัวบาร์แฮนด์ก็คือแกนตัวนี้นะครับแต่นวมแฮนด์อันนี้สีแดงๆที่เห็นอยู่นี้นวมแฮนด์จะต้องสั่งแยกนะครับติดต่อสอบถามเข้ามานะครับมีหลากหลายสีสันนะครับแฮนด์สีแดงสีดำสีทองสีน้ำเงินสีเงินนะครับ นวมแฮนด์ก็มีหลากหลายสีสันสีแดงสีน้ำเงินสีดำนะครับติดต่อสอบถามเข้ามา ได้เลยครับ ส่วนสวิตช์แฮนด์นะครับอ่าสวิตช์แฮนด์ประกับคันเร่งอ่าประกับคันเร่งเป็นประกับเดิมนะครับอันนี้ประกับเดิม ใช้สายคันเร่งเดิมได้นะครับสำหรับ msx สวิตช์แฮนด์เดิมซ้ายขวาอ่าซ้ายด้านซ้ายก็สวิตช์แฮนด์เดิมนะครับติดตั้งไฟ แอล อี ดี เข้าไปแทนไฟหน้าแต่จุด peak อันนี้มันจะดีตรงนี้นะครับมีกุญแจอ่าเป็นกุญแจ เปิดปิดแบบเดิมเลยนะอ่าใส่ระบบ กุญแจเดิมเข้าไปเลยนะครับแบบนี้เปิดก็พร้อมทำงานสตาร์ทติดปั๊บ อ่านะครับแบบนี้ โอเค อ่าข้อดีของการมี กุญแจสวิตช์ก็จะดีแบบนี้นะครับสะดวกสบายแล้วก็ป้องกันการลักขโมยได้ในระดับหนึ่งนะฮะโอเค อ่าแต่ดังนะครับ โอเคไฟหน้าติดไฟ แอล อี ดี เข้าไปนะครับ เป็นหลอด แอล อี ดี สิบสองโวลต์ ยี่สิบสี่ วัตต์ทนต่อแรงกระชากไฟดีมากสว่างสว่างตาแตกแน่นอนนะครับรับประกันความสว่างนะใครซื้อจากผมไปแล้วไม่สว่างยินดีรับคืนเงินทันทีนะครับโอเคไฟท้ายก็ติดไฟ แอล อี ดี เข้าไปนะครับเป็นสีแดง เพื่อความปลอดภัยในการใช้งานในเวลากลางค่ำกลางคืนนะครับโอเคแบบนี้ผ่านครับ สำหรับประกับคลัตช์นะครับ ก็เป็นประกับคลัตช์เดิมนะครับ สายคลัตช์เดิมของ msx นะครับว่ามันจะยาวอยู่แล้วใช้ได้นะครับโอเคอ่ามาดูที่ด้านซ้ายของตัวรถบ้างนะครับเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตัวเครื่องทำการขัดวิวสภาพทำสีใหม่นะครับ แบบนี้ทั้งคันนะตามสภาพนะครับ เท่าที่ผมจะทำได้เป็นงาน handmade นะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่ง จุดนี้อ่าตัวถังน้ำมันนะครับ ตัวถังน้ำมันลืมลืมแจ้งไปนะครับ เป็นถังน้ำมันแบบปล่อยสดนะครับ มันจะปล่อยสดเลยนะครับ เป็นจุกปล่อยสดไม่มีก๊อกใต้ถัง ปล่อยเข้าไปที่ ถ้าเป็นคาบูก็เข้าที่คาบูนะครับ แต่อันนี้เป็นปั๊มติ๊กเห็นไหมครับอ่านี่ที่ผมแจ้งไปเป็นผมแปลงปั๊มติ๊กนอกถังใส่เข้าไปนะครับ เป็นปั๊มติ๊กแบบกระป๋องนะครับ กี่บาร์ยังไงติดต่อสอบถามเข้ามาได้ที่แฟนเพจ Facebook Y ทู เค วิบากบ้านๆย้ำอีกครั้งนึงครับ ตัวคันเกียร์ก็คันเกียร์เดิมนะครับอ่าตัวพักเท้านะครับเน้นย้ำซ้ายขวาแปลงแบบนี้ใส่เข้าไปนะครับอ่าขาตั้งที่เห็นอยู่นี้เป็นขาตั้งเดิมของ msx นะครับ แต่ทำการต่อยืดนะเดิมมันจะสั้นนะครับอันนี้ผมต่อยืดเข้าไปนะครับ ใช้เหล็กแป๊บสี่หุนหนาอยู่ที่ หนึ่งจุดแปด มิลเหลือๆนะครับ ต่อให้มันยาวอยู่ที่ สามสิบสองถึงสามสิบสาม เซนใช้ได้นะครับสำหรับสเต็ปการปั้นแบบนี้อ่ะผ่านมาต่อกันที่ชุดโซ่สเตอร์ ชุดโซ่สเตอร์ที่เห็นอยู่นี้เป็นเบอร์ สี่สองแปด ขนาดสเตอร์หน้ากี่ฟัน ขนาดสเตอร์หลังกี่ฟันนะครับสำหรับท่านผู้ชมที่อยากจะสนับสนุนกันติดต่อสอบถามเข้ามานะครับ โซ่ยาวเท่าไหร่นะครับ มีพร้อมส่งสำหรับชุดโซ่สเตอร์สเต็ปนี้ จากที่นี่ วาย ทู เค วิบากบ้านๆครับ และตัวรองโซ่ตัวประคองโซ่ตัวดันโซ่นะครับ ผมเน้นย้ำใช้งานแบบนี้อ่าใช้ตัวนี้มันใช้ง่ายนะครับ ดีมีหลากหลายสีสันนะครับ สีแดงสีดำสีส้ม สีน้ำเงินนะครับ ใช้งานง่ายๆนะครับ เมื่อเราเมื่อมันหมดนะครับเมื่อมันหมดหรือมันชำรุดอะไรต่างๆนะครับ หมดสภาพเราก็ถอดน็อตเบอร์สิบสองออกมา แล้วก็เอาตัวใหม่สั่งตัวใหม่จากผมไปนะครับ จับใส่เข้าไปจบนะครับ ไม่ต้องตัดโซ่บ่อยนะครับ ในตัวแบบนี้ใช้งานง่ายมากนะครับ แล้วก็ดูสวยงามด้วยนะครับอ่าทำความสะอาดก็ง่ายนะครับ จบโอเค และสำหรับท่านผู้ชมที่คอมเมนต์สงสัยสอบถามกันเข้ามาเยอะมากนะครับ งบประมาณในการปั้นโซนิกเทน่า เจ อาร์ Speed Wave แอล เอส อาร์ สิบห้า หรือรุ่นต่างๆนะครับ ที่ผมทำการปั้นไปจบงบประมาณไปที่เท่าไหร่ อย่าลืมกดติดตามชมตรงนี้แถบสีขาวที่เลื่อนมานี้ หรือกดเข้าไปที่แถบหน้าต่างเล็กๆที่จะขึ้นมาดังต่อไปนี้ และสำหรับงบประมาณในการปั้น msx ให้จบแบบนี้จบงบประมาณไปที่เท่าไหร่ฝากติดตามชมคลิปหน้าเร็วๆนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งเอาไว้ เมื่อผมลงคลิปใหม่ๆมันจะแจ้งเตือนไปที่ท่านผู้ชมโดยอัตโนมัติ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับสำหรับคลิปนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม Let's go.